สวัสดีค่ะพบกับรายการ Have and Boy เราจะมา
<laughs> นี่นี่รายการเออรายการอะไรครับรายการคนเพี้ยนเหรอคะ
รายการ
เออสัมภาษณ์ค่ะอ่ะสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
จะบอกอะไรท่านผู้ชมไหมคะ
บอกค่ะ
บอกว่าช่วงนี้ นอนโรงพยาบาลก่อน
นอนโรงพยาบาลค้างคืนค่ะ
พรุ่งนี้กลับแล้ว
ค่ะ
ไปสร้างความปั่นป่วนให้ผู้ชมอีกแล้ว
นี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
นี่ตุ๊กตาหรือตัวอะไรครับเนี่ย เอ้า
ตัวมี
พิธีกรฟันหลอตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฮัลโหลเมื่อวานเลยค่ะที่ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเพราะว่ากินเยอะใช่ไหมคะ
กินเยอะขาลอย
อ่าแล้วแล้ว ฝากให้ผู้ชมซับสับสับสับตะไคร้ตรงไหนคะซับตะไคร้
ค่ะ ข้างล่าง
อ๋อโอเคค่ะหวัดดีสิหวัดดีท่านผู้ชมก่อน
บายบาย
อ๋อ bye bye อืม good night ยัง
โอ้ย
good good night นะ
คุณนายคะอย่าอย่า
อู้น่ากลัวจังเลยอะหลอนจังเลยหลอนหลอนค่ะ
อย่าอย่าอย่า
หลอนน่ะ โอเคนะบ๊ายบายท่านผู้ชม
อย่าอย่าบายบายค่ะอย่าบายบาย